ไม้ไม้อะไรที่พี่พูดถึงอ่ะ
อันนี้มันไม่ได้เรื่องเล็กๆนะ
ไม่ ดอกดอกกล้วยไม้นะ
มามามา
โอ้หนูชอบหนูชอบ
เนี่ย บ้านเอ้ย
มีลูกเขยแล้วเหรอ
ลูกเขยมีลูกหลานชายอีก
โอ้เหรอโอ้ my goodness คุณนี่โชคดีจังเลย <laughs> ไหนคะเดี๋ยวชวนหนูนะบอกหนูว่าชื่ออะไรนะคะ
นี่ดอกมะลิค่ะ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิของป้าวันนี้อันนี้ได้ยี่สิบปี
ป๊าด
นี่ปลูกซื้อบ้านหลังนี้ได้ยี่สิบเอ็ดปี
หนูจำได
ต้นต้นนี้
้
ได้ยี่สิบปีต้นเล็กๆเดี๋ยวนี้มัน
อ่าจำได้ค่ะหนูจำได้ยี่สิบเอ็ดปี
ทุกอย่าง
อันนี้คืออะไรคะคุณวันนีบอกก่อนนี่คืออะไรคะนี่นี่ต้นนี้
ต้นทุกต้น อ่าอันนี้อันนี้แซลมอนนะคะ
แซลมอนใช่ไหมกิน
มันหอมมากมัน
กินได้ไหมคะ
กินเออกินได้กินได้แบบว่ามันเป็นเม็ดกินได้สวย
เป็นเม็ดกินได้ใช่ไหม
ดูดิอันนี้นะหินนี้นะ
อ๋อ โอ้อย่างสวยเลย
กี่ ถ้าดิกก็ดิยี่สิบกว่าลำแล้วพอมันลงนี่นะ
อ่า
เอา
อ่า
ถมจนไม่รู้จะถมอันนั้นก็หินกัน
อย่างสวยเลยกลับมาเปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย
เพราะอันนี้อันนี้อันนี้ยังจะทำอันนี้ยังจะทำแอนด์ จะเอาเนี้ยน้ำมันลงข้างล่างนะคะหน้าหน้าหน้าเนี่ย
อ่า
ยังจะเอาหินทรายถม ยังไม่เสร็จ
พี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตก่อนนะเวลาหนูถ่ายรูปถ้าพี่ไม่ให้หนูถ่ายหน้าไม่เป็นไรนะคะหนูเอาหนูเอาต้นไม้ของพี่เนี่ยหนูก็มีความสุข
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา นี่นี่
นะคะ
นี่
ไหนคะ
อันนี้สวยมาก
โอ้ใช่ใช่ดอกนี้ที่ไหนก็เดี๋ยวนี้กำลังเบ่งบานแต่หนูเห็นลิบๆเห็นไกลๆไม่ได้เห็นใกล้อย่างนี้ ดอกอะไรนะเขาเรียกโบตันหรือไงนี่แหละใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยนี่สวยมาก
อ่าดอกโบตัน
นี่นี่นี่สีพิงพิง
สีพิงพิงเออสีสวยอมอมม่วงม่วงนะดอกไม้พี่เขา
เออ สีแดงแดง สีแดงแดง
ดอกไม้คุณวันนีนะคะ
อยากคุณแม่คุณป้าวันนี้
เขาเป็นต้นตำรับนะคะเป็นต้นตำรับใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้นะคะ
อ่ะ
พี่นี้อยู่ที่นี่มายี่สิบเอ็ดปี
เนี่ย ยี่สิบเอ็ดปีป้าเออป้าวันนี้วงศรีลาธินามสกุลพ่อวงศรี
เออแต่ไม่
ด้านนามสกุลของสามี
เคพูดได้ค่ะ
อันนี้ดอกนี้สวยมากอันนี้ก็
อ่า
เกี่ยมันอันนี้ที่เราซื้อก็สามสิบสามสิบเจ็ดปี
ค่ะสามสิบเจ็ดปี
อันนี้ต้นเก่านะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ต้นใหม่ ยี่สิบเอ็ดปี
อันนี้ต้นใหม่คือยี่สิบเอ็ดปีนะคะเขาบอกว่าต้นนี้คือต้นเก่าของเขา
อันนี้แอนด์เจลลี่ <laughs> นี่เจลลี่ and
ค่ะ สูงเลยนะสมัยก่อนหนูมายังไม่สูงขนาดนี้เลย
เออ
เหมือน
อ๋อ
อ่า
ดูดิดอกดอกเราเยอะ
เมื่อก่อนหนูมา แล้วคุณ
ต้นมันมีเยอะ
แล้วคุณวันนี้ก็ตัดหญ้าอย่างสวยเลย อย่างสะอาดเลย
ใช่นี่แหละน้องนี่ค่ะนี่แหละคุณป้าเนี่ยที่บ่นที่สุดในโลกนะ
ก็คุณป้าเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกก็ต้องบ่นให้เก่ง
บอกว่า อันนี้บ้านเราไม่อันนี้อันนี้อันนี้อัน
ให้ทุกอย่างลูกเขาเป็นด็อกเตอร์นะคะลูกคุณป้าเขา
อันนี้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 สวยมากอันนี้
อ่า
ดูสิดูดูดูถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปนะคะป้าดคุณนายคุณนายเมียฝรั่งค่ะ ประเทศแคนาดา ชื่ออะไรนะคะเอาใหม่ค่ะบอกชื่อใหม่
ฮาร์วาร์ด คุณสามีชื่อท่านด็อกเตอร์
สวยพี่ก็ยังสวยเหมือนเดิมคุณคุณคุณพี่นะคะคุณพี่วันนี้
ไม่ เดี๋ยวนี้อายุได้หกสิบแปดปีค่ะ
ป้าด ไม่น่าเชื่อหนูเห็นพี่เมื่อเหมือนเมื่อวานนี้เอง จำได้ไหม
แล้ว ท่านด็อกเตอร์
หนูหนูมากินส้มตำบ้านพี่หนูบอกว่าไม่มีอะไรนะไม่มีโค้กหรืออะไรไม่รู้พี่ก็เลยว่าทำไมเธอไม่เอามาด้วยหนูก็เลยบอกเออมันก็จริงนะมาบ้านของคุณมาบ้านแขกเราก็ต้องเอาอะไรติดมือมาด้วยหนูอันนั้นคือสิ่งที่หนูเรียนรู้ตอนนั้นนะคะ
อือฮึ
แล้วเป็นการเสียมารยาทที่หนูพูดอย่างนั้นไงหนูก็เลยขอโทษ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแบบว่า
เมื่อก่อน
เมียงที่แคนาดาญาติตระกูลของท่านด็อกเตอร์ฮาร์วาร์ดลาทิ have forty million people ใครก็ไม่สนใจทางเอาลูกมาอยู่ที่เมียงเล็กๆเฟสเฟลเทน
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไร ค่ะคุณคุณป้าโชว์ดอกไม้ของคุณป้าหน่อยได้ไหมคะ
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ เอฟซีอยากเห็นนะคะ
เนี่ย นี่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 นะฮะนี่นะฮะตอนนั้นน่ะสวยที่สุด
โอ้ป้า
color purple
อ่า
ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้เป็น leaf color green
อ่า
เป็นดอกเป็นสีเขียวสวยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ย เนี่ยนี่นี่น้องนิดน้องนิด
ค่ะค่ะ
เนี่ย คุณป้าวันนี้ก็อยากจะตัดไม้ตรงนี้ออก ตรงนี้ออก
ค่ะโอ้ต้น acorn นี่ ต้นโอ๊กค่ะ อันนี้มะลิอีกต้นหนึ่ง
นี่นี่มะลิ
ป๊าดหอมจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลิ่น
เนี่ยเนี่ยน้องเวดา ป้ากำลังจะ
ค่ะ
clean up บอกว่าแอบนะ raccoon
แรคคูนตัวแรคคูน
raccoon ตัว raccoon สวยๆ แล้วเมื่อมันมาตาย and the backyard เราเลย
อ่าเขาตัวแรคคูนมาตายอยู่ข้างหลังสวนเขานี่นะคะ
แปลง ข้างหลังสัตว์สวนเราก็
อ่า
dig ลงตรงนั้น
ค่ะแล้วก็ฝังตรงนั้น
แล้วนก นกอะไรไม่รู้สารพัดนกมากมาย
อ่าก็บ้านพี่ร่มรื่นไงคะ แล้วคุณด็อกเตอร์ฮาเวิร์ดอยู่บ้านไหม คือหนุ่ม
ท่านตาย
เหรอคะ
ท่านด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์ลาทีท่านตาย เดือน January fifteen ได้สามปีแล้ว
สามปีแล้วหนูไม่ได้มาที่นี่สามปีแล้วเหรอ
อ่าฮะฮะ
My God เกือบจะห้าปีแล้วมั้ง หนูไม่ไม่ได้เห็นพี่นะคะ ขอแสดง
ไม่นั่นนั่นนั่นท่าน
ขอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
January fifteen in hospital
อ่า
Metropolitan
ขออนุญาตคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะไม่ให้ใครมาอยู่ด้วย
อ๋อแล้วคุณป้าก็ขับรถ รถ big big sport big truck yeah look at that
Big truck เอง เออนะ clean up เองดูสิ
<laughs> แล้วเขาทำความสะอาดของเขาเอง
นี่นี่มาไหนนี่ นิดไม่มานะนิดไม่มาเดือน June เออเดือนเมเดือน June ดอกไม้ของเรานี่เป็นสี pink
โอ้
อันนี้มันร่วงเลยไปนะ
อ่าเดี๋ยวหนูหนูหนูจะหนูจำได้ เดี๋ยวหนูจะแวบเข้ามา มาหาพี่บ่อยๆ ถ้าหนูมาแถวนี้ ที่จริงหนูก็มาแถวนี้บ่อย แต่เพียงหนูไม่เห็นพี่อยู่ข้างนอกบ้านก็เลยไม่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 กล้าเข้า
ป้ามันอยากให้นิดไป ไม่ ไม่ไม่มีมีเดินเข้ามาเพราะว่าเราไม่ทำอย่างนี้ ตอนกลางคืนมันขับรถเข้ามาปุ๊บ
น่ากลัวนะ
ปุ๊บ
อ่า
แล้วตั้งวิดานอนแล้วมาเคาะ door ปึ้ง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 แล้วคนศาสนาก็เยอะมาเคาะ
เออน่ากลัว
door
น่ากลัวนะ
ขอขอเงิน
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ย เรากินอ่ะบอกว่าอะไรอะไร
อืม
นี่อยากให้นิดไปกับป้าวันนีนะ ที่
ที่ไหนคะ
ที่ Highway eight เรามี land thirty-two acre acre
อ๋อ
แล้วถ้าว่าเป็นประเทศไทยก็ตกหนึ่งร้อยหกสิบหกสิบเก้า
ร้าน
and ไร่
อ่า
เราทำให้แบบ Princess Mother University U N B
คุณวันนี้นี่สวยที่สุดในจักรวาลเลยเห็นไหม คู่กับคุณคุณลาติส เยลาติส แคนาดา ตอนเป็นหนุ่ม ป๊า
อันนี้ในในเป็นหนุ่มตอนนี้แอนนะ
ด หมายถึงอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่เป็นหนุ่มอันนี้ท่าน
คนนี้ แต่ชุดไทยพี่จังสวยจังเลย
เดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้
อ่า
<laughs> เราอ้วนนะ
ลูกสาวหนูเขาโต หนูจะได้โทรหาหนูอยากพาไปไหนหนูจะได้ไปเป็นเพื่อน ดีไหม
โอเค เบอร์โทรอะไร
ค่ะเบอร์
โอเคหนึ่งห้าศูนย์ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมคนไทยแถวบ้านหนูเขามาใหม่หนึ่งห้าศูนย์หก สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าห้าหนึ่งหนึ่ง
มานิดา เขียนชื่อด้วยจะได้จำได้มานิดา ค่ะ นี่ค่ะ โทรหาได้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะค่ะได้ละคนทุกคนแบบว่าอยากจะได้ที่ ทำ
อ่า
ก็แบบว่าไปแล้วก็เออไม่ไม่ไม่ทำละ
ใช่ เดี๋ยวหนูต้องไปถอนถอนฟันนะคะพี่ขอบ
โอเคโชคดีน้องไม่เดีย
ขอบคุณนะคะ
โอเคโชคดีค่ะโชค
โทรหาหนูนะหนูอยู่บ้านคนเดียวตอนนี้หนู
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เดิมนั่นแหละที่โยโฮเลก
อ๋อ that's one okay that's one family good friend my husband ลาธิทั้ง
เออ
whole Canadian มันจะมันเกิดอะไรขึ้น ท่านตายปุ๊บ
อ่า
ทุกคนหายเงียบสนิท
อ่าใช่
แม้แต่บริษัทบริษัทของท่านดรลาธิ
อ่า
เดี๋ยวนี้น้องศิลาอะไรอะไรทุกอย่าง น้องศิลากับน้องมริสาสปอนเซอร์มาเตอร์ ให้ระวังตัว
ค่ะ
ดี แค่
ค่ะ โอเคค่ะ Take care you too โอเค
โอเค
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อ่า ดีใจหนูให้เบอร์โทรพี่ไปละ
นี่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 ดาน้องไม่ดาป้าวันนี้ซื้อตัวนี้น่ารักน่ารัก
โอ้น่ารัก น่ารัก น่ารัก
ตัวทั้ง
เดี๋ยวหนูจะมาฉลองคริสต์มาสกับพี่ปีนี้หนูไม่ไปไหนนะคะ
สองร้อย โอเคโชคดี
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูมาใหม่ โอ้ พี่เขาให้ดูนะคะ บรรยากาศที่บ้านของเขานะคะ แล้วเขาก็ทำดอกไม้ซะสวยเลยที่บ้านเนี่ย มีแต่ดอกกล้วยไม้ดอก อะไรที่ประเทศไทยเรา อ่ามีนะคะ เขาทำกั้นไว้เพราะคนก็ชอบขับรถเข้ามาในบ้านเขาบ้านส่วนตัวเขานะคะเข้ามา
ไม่ขับมาตรงนี้
เข้ามาทางนั้นแล้วก็ออกทางนี้ เนี่ยทำเหมือนบ้านตัวเองแล้วอยู่แถวนี้เด็ก
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กวัยรุ่น
ผมขาวเยอะเขาพูดอย่างนี้นะคะ
เด็กเด็กกินเนี่ยคอแกงไฮโรอีน drug and smoke arena and cigar มันเป็นเด็กที่แบบว่าพ่อแม่พุ่มพู
<laughs> ค่ะ ไอ้ต้นนั้นหายไปแล้วต้นน่ะ ต้น ต้นบักแข้งขม อะไรขมขมที่พี่กินอยู่แถวนี้ให้หนูดูนะ
โอ้นี่นี่นี่
อยู่ทางโน้นใช่ไหม
ไม่ ตัดทิ้งหมดมันขึ้นมันเป็นเพียง
อ๋อเดี๋ยวหนูมา เดี๋ยวหนูมานะพี่
โอเคโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้นต้นนี้ต้นนี้นี่นี่ถ่ายต้นนี้
ไหนต้นไหน ขอถ่ายก่อน โอ้นี่ไงสะระแหน่เดี๋ยวหนูจะมาขอสะระแหน่ไปปลูก
โอ้สารแหน่
ค่ะ คงไม่ใช่วันนี้ แต่หนูเดี๋ยวหนูมาขอนะพี่นะ
นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ ดอกไม้สวย
ดอกไม้สวย อ่า เห็นละ เห็นละ
นี่อันพิชชี่พิชชี่
อ่า ระวังที่ระวังหล่น
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ก็ปลูก
เออ อืม
นี่นี่เราเขาเป็นชิ้นสุด
โอ้ น่ารักจังเลย น่ารัก
มันมันอันนี้มันเป็นเพียงนะ
ไปหรอก แต่ว่า สะระแหน่พี่เขาเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวพี่นี่จะกลับมาใหม่แล้วก็มาขอสะระแหน่พี่เขาไปปลูกนะคะ
อันนี้นี่ดอกโปโป้โปโป้
อ๋อ ดอกโปโป้ โอ้ purple ใช่ดอกไม้
โกใกล้ๆไปใกล้ๆ
เอาไปไกลๆ โอเค วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาถ่าย แต่คุณพี่เขาให้ถ่ายรูปนะคะ โอ้อย่างสวยเลย อย่างสวยเลย
Pretty after about one moment big size meat.
อ๋อ เดี๋ยวหนูมา เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ
อันนี้เขากำลังปลูก
อ่า เดี๋ยวหนูกลับมาค่ะ อย่างสวยเลยขอบคุณมากค่ะ
โชคดีโชคดี
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
เนี่ยต้นข้าวมันมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
อ่า
เราก็ให้
ระวัง
เช็ค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Take care.